จะตอแหลเนี่ยอย่าตอแหลแบบโง่ๆต้องตอแหลแบบฉลาดตอแหลแบบโง่ๆนี่ไม่ได้นะเขาจะดูออกนะว่ามึงตอแหลไม่เนียนความเหี้ยของคนอื่นนี่เล่าเก่งเรื่องดีๆนี่ไม่เคยอยากจะพูดถึง รู้ทุกเรื่อง รู้ลึก รู้ดี รู้ละเอียด รู้ไปหมดพ่อมึงเป็นโคนันเหรอเรื่องเหี้ยๆตัวเองเนี่ยมึงไม่ของมีเนี่ยต้องหัดคิดนะลองใช้ชีวิตให้ดีเหมือนหมาบางสิมึงจะทำตัวเยอะไม่ได้นะเพราะมึงไม่ใช่เงินที่เยอะและจะมีค่าและมีคนต้องการนะจะกรวดน้ำให้เนี่ยกูว่าก็น่าจะเปลืองน้ำนะเพราะคนแบบมึงเนี่ยมันแก้ไม่หาย มันอยู่ในสันดานมันอยู่ในสันดานพูดเรื่องของคนอื่นไว้มากๆเนี่ยจำหน้าเขาให้ดีๆด้วยนะ
ก็ตามนั้นนะคะ ก็ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ปากคนหรือปากหมาน่ะ อยากรู้จริงๆว่านี่คนหรือหมาเห่าเลยนะ อือหือ พูดรัวมาก ฟังแทบไม่ทันเลยค่ะอีสันดอนอยากรู้จังเลย นี่อะไรอ่ะ ปืนคนเรื่องอะไรอ่ะ พูดรัวขนาดเนี้ย ไปแข่งเล่นกันเถอะ โอเคอ่ะปากคนหรือปากหมาเนี่ยถามจริงเถอะ